ตอนนี้ไอ้กล้วยกับไอ้กวงก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยัง
มันหลับจริง มึงหลับนี่
ชีวิตมีแต่การนอน
ไอ้กล้วยเนี่ยมันเผลอไม่ได้เลยดูท่าแล้วเนี่ยมันน่าจะชอบน้องซ่อนกลิ่นจริงๆส่วนไอ้กวงก็ มันหลับอย่างเดียวทั้งวันน่ะไม่ต้องไประแวงมันหรอก ไปหาน้องซ่อนกลิ่นดีกว่าทำความรู้จักเอาไว้เผลอไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันไอ้กวง
เจ้าข้าความรักเข้าตา เสน่หาของเธอบาใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพา
มันจะเข้าฉากอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อไหร เอาก็กูอยากร้อง
ไม่ต้องไปตามมันก่อน
เฮ้ย
มึงก็ไปดึงมันมาดิ
มึงไปที่กูขี้เกียจเดินว่ะ
มึงทำงาน
เฮ้ย
มันจะเต้นไม่จบเลยนะ
เฮ้ยมันตั้งใจจบแล้วเฮ้ยแต่ในฝันได้แต่ว่าอย่าเพ่งพ่านอย่าเพ่งพ่านโอ้
เออ อืม อืม
ไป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 
เออ
ไปนั่งที่ไปนั่งที่โอ้ยพวกนี้มันนอนอยู่วัดก็ละเมอ วันนั้นนอนละเมอที่เข้าโบสถ์ไปนอนอยู่บนตักพระประธานกันนั่น มึงมานั่งอะไรตรงนี้
มึงนอนทับจมูกกู
แหม
ไม่บอก
เฮ้ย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  โถ่เอ้ยเดี๋ยวก็ละเมอตกบ้านตกช่อง
แล้ว
เฮ้ย ชาวบ้านชาวช่องเขาจะนอนหลับนอนเหรอ
ไม่ดังนะมั้ง
มึงลองสอนเพชรสิ
กูชักปลั๊กออกไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้พวกนี้อาจจะลืมซะแล้ว นอนส่งเดชไม่ได้
มึงจะไปไหน
เดี๋ยวต้องหาเชือกมา
มึงร้องเพลงอะไร
คนรักจุงเบย
คาถาเรียกวิญญาณคาถาเรียกผี
ของอะไรนักหนา
ไปเข้าห้องน้ำ
มึงก็จะ เข้าน้ำเลยนะมาห้องซ่อนกลิ่น
อะไรซ่อนกลิ่นอะไรก็ไม่รู้
พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ในฐานะ เราเจ้าของบ้าน ต้องผูกเอาไว้เดี๋ยวมันเดินตกบ้านตกช่องเราก็มีลูกสาวซ่อนกินกับลูกสาวเราเอง
มึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ย
ลูกเรากำลังโตไม่ได้หรอก มีแต่ผู้หญิงทั้งบ้าน ฉันเป็นมันอย่างนี้ละนะ คนเรามีลูกสาวก็ต้องห่วงลูกสาวเป็นธรรมดาพี่แก โอ้โห รู้มากนะ เท้าเท้าแมวออกมา
โอ้โห
เล่นดีพี่ชอบ พี่ของขอนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันดึงไป เฮ้ย
เฮ้ย แล้วขามันหักอย่าดึงแรงสิ
ไปก่อน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยังอยู่
มึงก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก มึงกับกวนต้นตี
โอ้โห
พอ จะไปหาซ่อนกิน หรือจะอยู่กับกวงดีเดี๋ยวคิดก่อน ไอ้กวงกินปากมึงเหมือนกำมะถันมากเลยวันนี้ รู้มากนะมึง รู้มาก มึงอะมันรู้มาก ไอ้แก้วรอกูก่อน
ยังอยู่ เพื่อความแน่ใจต้องลืมตามาดู เอ๊ะเฮ้ย
เอ้ย หายไปไหนกันหมด รู้เลย ลูกสาวกูแย่แล้ว
เจ้า